โยให้สวัสดีนะครับอยู่กับบอมเกมทีวีนะครับวันนี้ก็จะมา PVP กับEMFC TV เฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่คือชื่อ channel ของเขานะครับ
จะเคาะมาทำมะเขืออะไร
ถ้ามีเสียงแล้วก็ขอด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมมันเฮียมากนะครับ
มาเล่น PVP กันครับ
และตอนนี้มันก็เคาะหน้าจอเต็มละ
เอามกรานี่มึงเหรอ
จะเคาะของ
ผมว่าผมตายหาแน่
เออมกราเออ
เฮ้ยกูไม่รู้ใครตอนแรก
วันนี้ก็อยู่กันในแมปพีพีของคุณต้นเดี๋ยวแกใส่อะไรลงไป
มานี่แล้วไอ้เพื่อนยากตามตูมานี่ตามตูมา
อีวีม
อยู่ไหนอ่ะ
เพื่อแขกรับชีวิตใส่กูคุณไอเชียอะไรนะ
วันนี้ก็อยู่
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
แหลกมาตาม
อยู่กับคุณ
มึง survival ไหม
ข้าพเจ้า
EMF Feeling
เนี่ย
เราไปแอดมินมาตามเรามา
วันนี้ก็อยู่กับคุณ EM Feeling แล้วก็
วันนี้จะมา
บิ๊กเกมเมอร์แต่ตอนนี้บิ๊กเกมเมอร์ยังไม่ได้เข้า
ตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มาที่สนาม PVP
นี่คือเหี้ยอะไรกูอยากได้เงินเอาเงินไหมกูคืออะไรก็
เร็ว อย่าให้เงินเออมานี่ก่อน
ไอ้กูต้องการเงินเอาเงินให้กู
เออจะเข้าไหนเข้าไปเลยเข้าเออไอ้หมา
กูถามว่าไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
อย่ายุ่งกับมัน ไปเร็วเข้ามาดิ
พี่ไปไหนอ่ะ
หัวร้อนมานี่
กูตก EM Feeling กูเกลียดมึง
อ้าวคุณต้นแล้วคุณไม่คิดจะบอกแขกรับเชิญเลยเหรอ
ตอนพิมพ์คำด่าว่าคุย
แล้วก็ไอ้แขกรับเชิญไม่เฮี้ยคนหนึ่งครับไม่รู้คือใคร
ไอ EM Feeling กูเข้าไม่ได้ โอเคค่ะละไอเหี้ย EM Feeling มึง Survival อยู่นี่มึงอยู่ไหนกูเห็นมึงละ
ครับ วันนี้จะมาเจอกับเอาชุดเกราะไป
ไอปอน มองข้างบนเด็
ตัวแรกที่คุณจะต้องสู้ครับ
กูเห็นละ
เอาดาบมาต้องใช้ดาบเหล็กก่อน
ได้
เดี๋ยวเราขอโหลดเกม Minecraft ก่อน
แล้วก็ เนี่ยครับ
ไปลบแล้วเนี่ย
ต้นเวลาเขาตายช่วยเก็บของเขาด้วยนะครับ
ของกูเต็มตัวแล้ว เอาชุดเกราะ
เฮียต้นมึงเปิดแชทหนูนี่
ไม่
กูคิวตัวเองไม่ได้
ทำไมต้องเคียว
ของกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรู
ดูของก
กับนักสู้สังเวียนตัวแรก Iron Golem 1ตัว1ต่อ1ครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวบิ๊กเกมเมอร์กำลังเข้าเขากำลังโหลด
ตอน นี้บิ๊กเกมเมอร์กำลังจะหัวร้อน
มาไอ้เหี้ย
หัวร้อนที่เข้าไม่ได้
สู้ได้ครับเอา
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ทำอะไรเลยวะ
บิ๊กเกมเมอร์กำลังจะใช้ skill จัดบอร์ดนะครับ
อาจารย์
เดี๋ยว
โอ้โอ้
ชิบหายลืมกดอัดออกอัดแล้ว โอ้ easy ว่ะ
skill จัดบอร์ด
ทำไมมันไม่ฆ่ากูไอ้ควายกูเกลียด
โอเคเอาใส่เป็นบั๊ก
ไอหัวฟักทองหัวฟักทอง
อ้อ อ้อ
งั้นรอมีตัวใหม่อยู่
ไม่ใช่
ชิบหายละ
ไม่ใช่แล้ว
ชักเกอร์เอาหรือแบบแม่ง teleport ได้นี่ว่ะอันนี้ไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยชักอะ ยังไงต่อ
ไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน
มึงไปไหน
What the heck
เอามึงจะบอกได้โอ้ยดอก
ตั้งแอปพลิเคชัน
เอาตัวไหนอาให้เลือก
กูขอบินกูขอบิน นั่นแหละกูอยากบินจ๋อ ชิบหายละ
อะไรวะเนี่ย โคตรไร้สังเวียนอะไรเฮียนี่มัน
อ้าวแล้วทำไมไอปอนบินได้อะ
กูติดสถานะไอชิบหายแล้วกู
ชิบหายแล้วกู
ก็
เกือบตาย
เยสเลมา PVP อันนี้
ผมขออาหารหน่อยโอ้ อาหารหน่อย
จะตายแล้วคงปังปอง
ผมขออาหารหน่อยผมขออาหารหน่อยผมขออาหารหน่อยแอปเปิลทองเอ้ยเออสเต็กก็พอขอแล้วผมรีวิว เอ้ยผมขอเพชรหน่อยอันนึงผมจะเอามาไอเชียแมงทำไม่ได้
เดี๋ยวให้ไป
ขออาหารเย้ลิงชอบกินแตงโม
และตอนนี้
เอาแดกไม่ได้
บิวเกมเมอร์กำลังหัวเราะกับการโหลดไมค์ครับ
มามึงจะให้กูสู้เฮียอะไร แต่กูไม่อยากสู้กับ Wither กูบอกเลยซอมบี้ล้านตัวก็ได้เอามาเถอะ
มึงจะมาสู้กับกูเอาชุดก่อให้
Wither มันก็ทำลาย map ไอต้นดิวะ
ชุดก่อ วีพีเฮีย
ตีน
เออ ลุงด้วย
ตีนอยู่ไหน กูไม่มีตีน
จริงเหรอ
ตีน เออ เอากูมีตีนละ
อ้าว
เอาดาบเดี๋ยวพ่อแม่ใช่ไหม
อาดาดาปัจชเยอาดาดาเคเคนะไว้อะไรให้ปังปอนด้วยสักสองสาม
แค่นี้พอยางอาหารในมันทอง
อาดาดาปัจโอเค
เอายาไหม
ไม่เมื่อกี้กูสู้กับใคร
สู้กับกู
ฮะ
ได้
เอางี้เลยเหรอเติ้ล
เอาอันนี้เอ้ยอย่าตอบอ่ะ
แต่กูโหลดไม่ได้หัวร้อน
ออกไปห้ามยุ่งกับแบบนี้ ลงไป วันนี้ผมจะเป็น
งั้นขอโหลดอันเก่าแล้วกัน
เดี๋ยวตอนนี้บิวเกมนี่พูดอะไรก็ไม่รู้นะพูดอยู่คนเดียวนะคะคือไม่มีใครพูดกับเขาเลยนะเก็บกดมานานมากนะ
กูพูดเฉยๆเดี๋ยวพักตกแม่งเลย
บิวเกมนี่ก็หัวร้อนแล้วนะฮะ
พักไม่ได้
จะสู้ใคร
สู้กับกู
ไม่มีการ enchant ได้เลยเหรอ
ไม่
ไม่สดๆร้อนๆเลย
เฮ้ยทำไมเราติดตั้งไม่คำไม่ได้เลยสักอันน่ะ
บิวเกมเขากำลังพบปัญหาที่ส้นตีนมากเฮ้ยขอไข่ซอมบี้หนึ่งขอไข่ซอมบี้หนึ่งอันขอเป็นกรรมการยืนตรงนี้หน่อย
เฮ้ย เอา zombie pigman มาดิแล้วให้ปังปอนตีหนึ่งครั้งอ่ะ
ไข่ pigman หนึ่งอัน
กูขอหยิบยากัน
ไอ้เหี้ยเกียน
จะได้เป็นรัฐบาลเหรอ
ก็ผมไม่เอายาเอา
มึงต้องไปสู้กับซอมบี้กูคือกรรมการ ไอ้หาวยามา
ว่าคุณจะไปตัดคลิปใช่ไหม
เออกูไม่ตัดละ
อย่าหิวอย่าหิว
เอาเหี้ยมไปไหนวะ
ดาปาช
กูเป็นกรรมการ
ไอ้เหี้ยไอ้มึงก็ส่งจังเลยนะไอ้หาไอ้ ลบแม่งอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยไอ้
อาดาดาปัจชเย
อาปาติดตูด
อย่าตุดตุดมัน
เริ่มเลย
เฮ้ย
ไอ้ไม่ทอง
ณตอนนี้มีเกปองปอนกับเกต้นมาประชันกัน
กูไม่ใช่เกย์ กูไม่ใช่เกย์มึงมียาไอ้หาไอ้เกียน
ก็บอกไม่เอายากูให้ยามึงแล้ว
กูเอา
กูไม่เอาแล้วเอากูกินสเต็งก่อนอย่างแรก
แดกไปทองก่อนอย่างแรกมึงอย่าใช้ยา
มึงบอกไม่เอายา
มึงก็อยากกินแอปเปิ้ล
มึงก็ไง
กูให้มา
มึงไอ้กูยังไม่พอมึงอย่า
กินไอ้เป็นทองอ่ะ
มึงอย่าใช้ยานะ
กูใช้ไปแล้ว
โอ้
ให้ไป
เอาบักบักบักเอาสองคนนี้ใคร
ไม่บ้า กูจะไม่กดโดนปุ่มหยุดอาด ไอ้ห่า
ไอ้ห่า
แล้วปุ่มอยู่ไหนอะ ปุ่มอยู่ไหนอ๋อ
สอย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 ตลอด
รักบอก
แอปเปิลพิเศษแอปเปิลตีได้เอากดชิบหาพ่อง
แล้ว ห้ามเก็บ ห้ามเก็บไว้เถอะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะหมดยากไอชิบหายกูวิ่งแล้ว
ชิบหาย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 
4 คูณ 100แล้ว4คูณ 100 speed เอ้ย speed TV
เอาผิดมุมผิดมุมคุณปัง อะไรนะปัด
เจเด
พูดแรงอะไรนะเคเทนะแต่ตอนนี้กูหัวร้อน่
ปฏิเทเทนาอาปาด เครื องมันไม่ดีนะฮะก็เรื่องของแม่งนะแหลกก็จะไอ้บอกก็อยากแดกไอ้บ้าทองไงมึงยังแดกเลย
มึงยังแดกเลย
เออกูดีแล้ว
เออ
ไอ้กอกเอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เพื่อนชั่ว กูเกลียดมึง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 เดี๋ยวเราไฟ
เออ
ไฟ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 
อยากเล่นมอดเดอะซิมอ่ะ
มึงแดกแอปเปิลทองกูแดกบ้าง
เอาแดกแล้วแดกแล้ว นี่คำถามแล้วใครตาย
EM Feeling มึงตาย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 ได้อยู่ได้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 
มึงอยากมาเป็นริปเปอร์แหละ
เอาเชี่ย
เชื่อ
กูเล่นผิดเกมมั้ยเนี่ย
ไอ้เชี่ยยาหมดโอ้โหชิบหาย กินยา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 ใหม่แบบ
สู้สู้ปังปังสู้สู้ สู้สู้
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเกลียน
กูแค่กินยากันไฟ
มึงเกลียนอ่ะมันไม่ใช่ยากันไฟ
จริงไอ้เชี่ย
ฮัลโหล อยู่ตรงหน้าห้องสลับแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาไอ้เหี้ยกูเก็บชุดมึงมาด้วยวะ
ดีใจด้วยจะไปได้เวลาชาร์จของ
ไอ้เหี้ยอ้นไอ้เหี้ยอ้นมึง มาร่วมมือกันสู้กับซอมบี้อย่างเดียวปะล่ะ เอาปะล่ะไอ้เหี้ยต้น
เรารู้แล้วก็คือเหมือนทำลาย spawn monster แหละ
เออ
เอ๊ะมาออกมาข้างนอกก่อน
ไปก่อน
ไอ้เหี้ยรถกูจะมายังวะ
บอกมาข้างนอกก่อน
มึงกลัวไม่ได้
โอเคชิบหายแล้วมึง
มึงขังกูเนี่ย
โอเคง่ายสุดเลยดูวิธีการออก
ต้นมึงจะเก็บของมึงไหมเนี่ย
ไม่ต้องใช้เหมือนกันได้
โดของโดของ
มามึง
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่คือตัวอะไรวะ ไอ้เหี้ยต้นช่วยกูด้วย
อะไร
ไอ้ครับไอ้สเกล
ไอ้เหี้ยต้น
มาช่วยแล้ว
มึงช่วยกูด้วย
ช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยต้นมึงช่วยกูด้วย
เอามึงเสกเหรอ
กูนึกว่าไข่
ช่วยแล้ว
กูนึกว่าไข่ไอ้เหี้ยโอ้โหกูไปละไอ้ห่า
ช่วยแล้ว กูช่วยส่งคอให้ ส่งคอบุญมึง ส่งคอให้ เรียกมึงรถปะ
กูบินได้เลย
อยู่นี่ก่อน
เรียกรถพยาบาลเลย
ตาย
อย่าส่งคอให้
ปอน สู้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 เพื่อนเพื่อน ตีสโลเวตด้วย
มึงจะกินมึงจะตายไหมเนี่ยวันเนี้ย
อยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ยต้นนี้ไข่มันก็อะ
ต้น กูให้มึง
ห้ามทุบนะไข่มังกร
ถูกแล้วอ่ะ
ต้น
ชิบหายตายซะ
วันนี้วันเกิดของ EM Feeling ด้วย
วันนี้วันเกิด EM Feeling นะก็
วันที่เท่าไหร่ประกาศเลย
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันเกิดของมันนะฮะ
อ้าวใช่เหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
วันนี้พี่เกมเมอร์ก็ขอไปก่อน
พอก่อน10 วิมาอินชาร์จของอ่ะ ถามหน่อยถามหน่อยอุ้ม EM Feeling เหรอ
ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
ต้นให้เพื่อนในฐานะวันเกิด
ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนก็อาจจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยล็อบบี้อะไรวะเนี่ย เย้นี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยมีไก่
เทส
เฮดบายอู้แล้วเมื่อไหร่กูจะจบคลิปวะยังไม่จบคลิปดีกว่า
อันนี้เป็นล็อบบี้
โอเคนะเดี๋ยว โอเคนะฮะยังไม่จบคลิปนะคะขออีกสักประมาณ1 นาทีก็จะจบแล้วนะฮะ1 นาทีนะคะเพียง1 นาที เอ้ยต้นอันนี้คืออะไรวะ
ไหนมันคือเป็น
ได้เวลาแล้วคือทำให้แมปเยียต้นเสีย
ห้าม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  มันขึ้นไปไม่ได้กูมั่นใจถ้าไม่ทำมึงทำ กูป้องกันไม่ให้มันเข้าไปอ่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบกูยังไม่จบ อ่ะ อันนี้กูลุกไม่ได้กูไม่จบวันนี้กูลุกไม่ได้กูไม่จบ
มึงดูเวลาก่อนไหม
วันนี้ไม่เรียน
ก็บ๊ายบายฮะ